สำหรับแผนธุรกิจแฟรนไชส์ที่เราได้เลือกมานะครับ คือร้านขนมหวานเชงซิมอี้นะครับ คือร้านขายน้ำแข็งใสหรือหวานเย็นหรือขนมหวานเจ้าเก่าแก่ ที่มีเมนูขนมให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ ชนิด เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับเต้าทึงก็ว่าได้ เป็นธุรกิจครอบครัวรุ่นสู่รุ่นที่ดำเนินงานมานานกว่า หกสิบ ปี คือเป็นร้านขนมที่เลื่องลือขึ้นชื่อ ในเรื่องของความหลากหลาย และยังเป็นร้าน ของกินตบท้ายอาหารคาวของใครหลาย ๆ คน และร้านขนมหวานแห่งนี้ ได้พัฒนาและสรรหาเมนูต่างๆ ให้มีความแปลกใหม่เรื่อย ๆ ตลอดมา เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทุกเพศทุกวัยในยุคนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย เซ็งซิมอีก็จะสืบทอดความดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์กันต่อไป แนวคิดการดำเนินธุรกิจนะครับ เซ็งซิมอีเป็นธุรกิจร้านขายน้ำแข็งใสหวานเย็นและขนมหวาน เป็นธุรกิจในเครือญาติทั้งหมด และเป็นธุรกิจที่มีการสืบทอดต่อกันมาถึง สาม รุ่น และเป็นร้านขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพ โดยจะเน้นวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพเท่านั้น และมีชื่อเมนูที่เป็นสิริมงคลอีกด้วย เมนูที่โด่งดังได้แก่เซ็งซิมอีแปดเซียน ห้าขุนพลเป็นต้นนะครับ รสชาติไม่หวานจัดวัตถุดิบใช้ของดีเกรดพรีเมียม ตัวที่เป็นสมุนไพร จะนำเข้ามาจากประเทศจีนทั้งหมดจึงเป็นจุดแข็งของร้านเซ็งซิมอีนะครับ และเป็นทางเลือกของคนรักที่รักสุขภาพ แต่ชอบของหวานหรือขนมหวานนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการของธุรกิจนะครับ เป็นร้านขายน้ำแข็งใสหวานเย็นและขนมหวานนะครับ มีเมนูที่หลากหลาย และมีเครื่องให้เลือกมากกว่า หกสิบ อย่างครับผม แล้วก็มีบริการ ของหวานจัดจัดเลี้ยงหรือออกงานนอกสถานที่ตามงานพิธีต่างๆ อาทิเช่น งานแต่งงานบุญ งานพระวันเกิด งานสวดอภิธรรม งานศพ งานเลี้ยงพนักงานประจำปีและงานอื่นๆ ตามความเหมาะสมนะครับ สภาวะตลาดนะครับ เป็นเป็นไปในทางที่ดีเพราะเซ็งซิมอีเป็นธุรกิจที่เปิดมานานมากกว่า หกสิบ ปี แต่มีการพัฒนาและสรรหาเมนูต่างๆ ให้มีความแปลกใหม่เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกเพศทุกวัยในยุคนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเซ็งซิมอีก็จะสืบทอดความดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ และแฝงไปด้วยเมนูของหวานที่ดีต่อสุขภาพ และสมุนไพรทำให้เซ็งซิมอีอยู่รอดได้ถึงยุคปัจจุบันได้ครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับ กลุ่มลูกค้าทั่วไปแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะครับ กลยุทธ์การตลาดนะครับ มีเมนูของหวานที่หลากหลาย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ มีการตั้งชื่อเมนูต่างๆ ที่เป็นสิริมงคลตามความเชื่อเหมือนได้กินแล้วแบบเพิ่มความสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับ แล้วก็ต่อมาคือมีการนำเข้าวัตถุดิบหรือสมุนไพรมาจากประเทศจีน ใช้วัตถุดิบที่ดีเกรดพรีเมียม มีเครื่องที่หลากหลายมากกว่า หกสิบ อย่างและถูก ลูกค้าและลูกค้าสามารถเลือกเครื่องเองได้ตามที่ต้องการ มีการรับงานนอกสถานที่ตามงานเลี้ยงต่างๆ แผนการผลิตหรือการบริการนะครับ ร้านเซ็งซิมอี มีสาขาถึง สามสิบ สาขาทั่วกรุงเทพ และมีสาขาพัทยาถือเป็นสาขาแรกที่เปิดในต่างจังหวัดนะครับ และในอนาคตจะเพิ่มสาขาเปิดที่ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ที่พัทยาที่กำลังสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ การบริการบริหารจัดการนะครับ ในอนาคตจะมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัด จะมีการปรับสูตรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าตามยุคตามสมัย อาจจะมีการขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ครับ สรุปผลทางการเงินนะครับ มียอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็มีตอนนี้มียอดขายทะลุถึง หนึ่งร้อย ล้านไปแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ในการนำเสนอแผนธุรกิจนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบันที่ชอบของหวานแต่ยังรักษาสุขภาพนะครับ สอง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ลูกค้าทุกเพศทุกวัย สาม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรับประทานของหวานหรือหวานเย็นที่หลากหลายและแปลกใหม่ครับ ความเป็นมาของธุรกิจนะครับ ประวัติความเป็นมาหรือแนวคิดการจัดตั้งธุรกิจนะครับ คือนายโคยู่ปุย ผู้ก่อตั้งบุกเบิกเซ็งซิมอีนะครับ หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านอากง หนีอพยพมาจากเมืองจีนด้วยเรือสำเภาฝ่าคลื่นลมมรสุมใช้ชีวิตบนเรือด้วยความยากลำบากนับเดือนเพื่อเข้าสู่เมืองไทย เริ่มต้นชีวิตเมืองไทยจากการเป็นกรรมกรแบกหาม ขับสามล้อ ท่านเห็นว่าอากาศเมืองไทยร้อนจึง เริ่มขายน้ำแข็งใส เต้าทึง หาบเล่ ตามย่านตลาดน้อย เยาวราช และสนามหลวง ด้วยน้ำหนักถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม สมัยนั้นราคาชามละสลึง จากนั้นก็เริ่ม มีคนชื่นชอบคุ้นเคยมาตลอด จนเป็นน้ำแข็งใสเจ้าเดียวที่นิยมกันมากในยุคนั้น และในปัจจุบันก็มีการเพิ่มเมนูขนมหวานและมีหวานเย็นเพิ่มเข้ามา และได้สืบทอดธุรกิจมาถึงรุ่นที่สามเป็นเวลากว่า หกสิบ ปี และร้านขนมหวานแห่งนี้ได้มีการพัฒนาสรรหาเมนูต่างๆ ให้มีความแปลกใหม่เรื่อยๆตลอดมา เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทุกเพศทุกวัยในยุคนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย เซ็งซิมอีก็จะสืบทอดความดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ต่อไป สรุปผลการดำเนินการที่ผ่านมาของธุรกิจนะครับ การดำเนินการธุรกิจที่ผ่านมาถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะธุรกิจสามารถเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมีการขยายสาขาเพิ่มเรื่อยๆ อีกทั้งยังเริ่มเป็นธุรกิจที่รู้จักมากขึ้น ขั้นตอนการเริ่มดำเนินงานนะครับ เริ่มจากการเป็นร้านขายน้ำแข็งใสเล็กๆนะครับ จนมีการพัฒนาให้มีของหวานและหวานเย็นเข้ามาในเมนู และมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเขตกรุงเทพนะครับ และต่างจังหวัดที่พัทยาเป็นจังหวัดแรกนะครับ และในอนาคตจะมีการเพิ่มสาขาไปยังตามจังหวัดอื่นๆอีกด้วย และเป็นธุรกิจแบบครอบครัวโดยมีการสานต่อธุรกิจจากรุ่นปู่รุ่นพ่อและจนมาถึงรุ่นที่สามนะครับ และมีการพัฒนาเมนูใหม่ๆขึ้นมาอีกต่อเนื่อง สินค้านะครับ รายละเอียดของสินค้านะครับ เป็นสินค้าประเภทของหวานหวานเย็น มีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ แล้วก็มีเครื่องให้เลือกมากกว่า หกสิบ อย่าง และมีเครื่องที่เป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพ โดยได้นำมาเข้ามาจากประเทศจีน และมีการและมีคุณภาพที่ดีใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมและเป็นเมนูของหวานที่ดีต่อสุขภาพครับ
สี่ครับการวิเคราะห์อุตสาหกรรมและการวิเคราะห์การตลาดนะครับ อุตสาหกรรม และสภาวะการตลาดนะครับ การวิเคราะห์การตลาดธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับขนมหวานเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจจะเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรม ของหวานจากการสำรวจของที่ ที่ทำการสำรวจของธุรกิจขนมหวานนะครับ ประเทศไทยทำให้สรุปได้ว่าการบริโภคของขนมหวานของคนไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แม้ว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตลาดเนื่องจากมีการบริโภคของขนมหวานสร้างความสุขและความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคโดยไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายต่อครั้งมาก อีกปัจอีกปัจจัยหนึ่งคือการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก แพร่หลายมากขึ้น โดยรูป โดยการโพสต์รูปภาพขนมหวานเป็นรูปภาพขนมหวานที่รับความนิยมสูงสุดในการเผยแพร่โซเชียล เน็ตเวิร์กทำให้ขนมหวาน ขนมหวานแต่ละชนิดสามารถเป็นที่รู้จักแก่ผู้บริโภคได้ในวงการในวงกว้าง ในขณะแวดล้อม ภายนอกมีปัจจัยหลายด้านที่ส่งเสริมธุรกิจร้านขนมหวานในทางบวก เช่น ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม การบริโภคขนมหวานมากยิ่งขึ้น การแบ่งส่วนตลาดและส่วนแบ่งทางการตลาด ข้อมูลทิศทางตลาดขนมหวานและของว่างในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จากการเก็บข้อมูลของขนมหวานซึ่งประกอบด้วย หมวดขนมหวาน เช่น มันฝรั่งทอดของเลชนิด ขนมชนิดเดียว เชงอิ่มอีโป๊ต โปเกีย ลอดช่องทรงเครื่องและของหวานอื่นๆ พบว่าตลาดมีมูลค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี โดยปี หกสิบ นะครับ มีมูลค่าตลาดสูงสูงถึง สอง สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ซึ่งตลาดขนมหวานและของว่างนี้นับเป็นตลาดที่สำสำคัญโดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบบริโภคของหวาน และของว่าง ซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยน มาบริโภคของหวานเพิ่มขึ้นได้คนรับบางส่วน เริ่มรู้สึกว่าเป็นความแปลก แปลกที่ดูมีรสนิยม จึงมีกระแสตอบรับ ดังนั้นจากการบริโภคในประเทศมีแนวโน้มรับประทานของหวานอยู่นั้น ถ้ามีคนจุดกระแสโซเชียลจุดกระแสความขนมหวานนั้นเป็น เป็นเทรนด์ที่กำลังมา ซึ่งอาจจะ ทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนจากบริโภคขนมขบเคี้ยวมาเป็นบริโภคขนมหวานแทน ดังนี้จะเห็นว่าจากกรณีว่าตัวเลขการบริโภคของหวานมีเพิ่มขึ้น แนวโน้มทางการตลาด พบว่ามูลค่าตลาดขนมหวานและขนมชนิดอื่นๆในประเทศไทย มีอัตราเติบโตเฉลี่ยสะสมต่อปีปีละ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี ห้าเจ็ด มูลค่าตลาดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดสาม ล้านบาท โดยในปี ห้าเจ็ด มีอัตราการเติบโต ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี ห้าหก แม้ว่าเศรษฐกิจในปี ห้าเจ็ด จะอยู่ในภาวะชะลอลงจากปีก่อน จนทำให้ผู้บริโภคอัตราจ่ายบางส่วน ที่ได้จำเป็นทิ้งออกไป แต่ผู้บริโภคยังมีความต้องการให้ความ สุขสนานกับตนเองด้วยการ กินขนมหวานหลังจากทำงานมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้ผู้บริโภคขนมรายใหญ่ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดและออกมาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อตอบสนอง ต่อภาวะตลาดที่เติบโต ขึ้นจนทำให้ตลาดขนมไทย โดยรวม โตขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดของขนมหวานชนิดอื่นๆจะเติบโตอัตราปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี หกสอง ปริมาณยอดขายที่เพิ่มสูงขึ้นมาจาก ผู้ผลิตกระตุ้นตลาดมากขึ้นทำให้เกิดผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้น เมื่อพิจารณาตลาดขนมชนิดอื่นๆที่นอกเหนือจากมันฝรั่งกรอบขนมผลไม้ถั่ว ลิสงขนมข้าวโพดกรอบตลาดมีการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเจ็ด แม้ว่าราคาสินค้าต่อหน่วยจะเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากต้นทุนการผลิต เพิ่มสูงขึ้นเช่น น้ำมันปาล์มหรือแป้ง ตลาดเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจคือกลุ่มคนทำงานและนักศึกษา และนักเรียนตอนต้นที่มีอายุระหว่าง สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบสี่ ปี ที่มีรายได้ตั้งแต่เดือนละ ห้าพัน ถึง หมื่น หมื่นบาทขึ้นไปนะครับ ทั้งหญิงและชายและกลุ่มทำงานตอนต้นที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบห้า ปีขึ้นไปชอบรับประทานอาหาร ชอบรับประทานขนมหวานหรือของทานเล่นและชื่นชอบการพบปะสังสรรค์ หรือพูดคุยกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนครับ
ผมลักษณะลูกค้านะครับ เน้นขายสินค้าขนมหวานให้กับลูกค้านะครับผมทุกคนที่ชอบกินนะครับผม ลูกค้าโดยส่วนใหญ่มาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับผมซึ่งน่าจะมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันครับช่วงเวลาที่สังเกตการเป็นเวลาพักกลางวันนะครับ ลูกค้าจำนวนมากเป็นพนักงานของธนาคารและนักศึกษาครับหรือพนักงานบริษัทอื่นๆโดยสังเกตจากบัตรประชาบัตรประจำตัวที่ห้อยคอนะครับอายุของลูกค้ามีหลากหลายตั้งแต่ สิบแปด ปีจนถึง ห้าสิบ ปี เมื่อลูกค้ารับประทานเสร็จแล้วมักนั่งคุยก่อนผมสภาพการแข่งขันนะครับ ธุรกิจขนมหวานมีการแข่งขันสูง เนื่องจากมีผู้ประกอบการจำนวนมาก ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเปิดธุรกิจในรูปแบบนี้ได้ เนื่องจากใช้เงินลงทุนไม่มากนัก ธุรกิจในด้านอาหารเป็นธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ดังนั้นจึงเป็นธุรกิจที่มีการประกอบ การ เดิมอยู่จำนวนมาก แต่ธุรกิจร้านอาหารในรูปแบบขนมหวานนั้น สามารถสร้างความแตกต่างเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแต่ละรายต่างกันออกไปได้ ร้านขนมหวานแต่ละร้านสามารถ ยกจุดเด่นของแต่ละร้านที่แตกต่างกันออกไปเพื่อนำมาการ ใช้ในการแข่งขันกับธุรกิจรายอื่น จึงจัดได้ว่ามีการแข่งขันสูงมาก คู่แข่ง หนึ่ง ร้านสวิต คัสเซิร์ตนะครับผมเป็นร้านขนมไทยที่มี เมนูหลากหลายครับมีมีเมนูชื่อดังคือบัวลอยครับมีไส้มีสีให้เลือกมากมายครับสองร้านสวีทไทม์นะครับผมเป็นร้านขายขนมไทยเช่นกันครับ เมนูขึ้นชื่อของร้านคือบัวลอยนมสดครับรายละเอียดการเปรียบเทียบคู่แข่งนะครับผมจุดแข็งนะครับผมเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาเป็นเวลานานหลายปีจึงมีลูกค้ายอมรับ และลูกค้าทั่วไปมาก ต้องการรับประทาน ขนมหวาน สอง ลูกค้าหลายคนชอบในรสชาติของขนมและบรรยากาศของร้าน จุดอ่อนนะครับผมมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากนั่งในร้านเป็นเวลานานไม่ได้ สินค้ามีราคาสูง จึงทำให้เจอปัญหาที่เหมือนเหมือนกันนะครับผมและทางร้านก็ต้องยกจุดเด่น จุดด้อย จุดด้อยของตัวเองนะครับผมแก้ปัญหาจุดด้อย และต้องสร้างเอกลักษณ์ของแต่ละร้านให้ลูกค้า สามารถจดจำและกลับมาทานอีกครั้งครับ การวิเคราะห์ปัจจัยธุรกิจนะครับผมหรือ SWOT Analysis นะครับ จุดแข็งนะครับผมเป็นธุรกิจขนาดเล็กของครอบครัวครับผมทำให้การตัดสินใจ ทางกำหนดนโยบายของธุรกิจสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สอง ขนมที่ผลิตออกมามีรสชาติดี เนื่องจากใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิตขนม สาม สินค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรสนิยมของผู้บริโภค สี่ เจ้าของร้านมีความชอบในการทำอาหารครับผมจึงสามารถพัฒนาเมนูขนมหวานให้มีรสชาติที่ดีได้ Weakness นะครับผมจุดอ่อนนะครับผม หนึ่ง ขาดอำนาจต่อรองกับผู้ผลิตวัตถุดิบเนื่องจากปริมาณการสั่งซื้อของทางร้านมีน้อย จากจำนวนสาขาที่มีไม่มาก สอง มีผู้ใช้บริการภายในร้านมาก นั่งในร้านเป็นเวลานานไม่ได้นะครับผม สาม สินค้ามีราคาสูง โอกาสนะครับผมข้อหนึ่งธุรกิจ ของขนมหวานนะครับ ใช้ มีการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่ก้าวหน้าทำให้การประชาสัมพันธ์ ร้านสามารถเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้จำนวนมากในราคาที่ถูกลง สามารถช่วยทางร้านโฆษณาร้านได้โดยการแชร์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กของลูกค้านะครับ ข้อสองนะครับผมสภาพ สังคมในปัจจุบันมีการแข่งขันกับเวลาสูงทำให้ผู้คนมีเวลาทำขนมหวานน้อยลงครับผมจึงเป็นโอกาสสำหรับร้านขนม ที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคที่ไม่ต้องเสียเวลาในการทำขนมนะครับด้วยตัวเอง และการทำขนมหวานให้อร่อยเป็นทักษะที่คนส่วนมากไม่มีนะครับ ขนมหวานที่ทำจากร้านมีรสชาติที่ดีกว่า เนื่องจากมีการฝึกฝนทักษะทางด้านนี้โดยเฉพาะข้อสามนะครับผมการทานอาหารหรือขนมที่ร้าน ขนมนอกบ้านนั้นเริ่มมีความคุ้มค่า กว่าการทำเองเนื่องจากสังคมไทยมีขนาดครอบครัวที่เล็กลงและการทำขนมต้องเสียเวลามากทำให้การทำอาหารหรือขนมที่มีปริมาณน้อยนั้นไม่คุ้มค่ากับการเสียเวลา หากรับประทานที่ร้านอาหารจะมีความคุ้มค่ามากกว่าขึ้น ในอดีตหากไม่ใช่ร้านอาหารระดับฟินสิริ ข้อสี่นะครับผมการเปิดประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ทำให้นักท่องเที่ยวจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีโอกาสเข้า สู่ประเทศไทยได้ง่าย หรือมีประชากรจากต่างประเทศ ในอาเซียนเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น หากที่ตั้งของร้านขนมหวานตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวทำเลตั้ง ที่ตั้งนั้นสามารถมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวจากอาเซียนเข้ามาเป็นลูกค้าได้มากขึ้นครับ อุปสรรคนะครับผมหนึ่งสินค้าทดแทนขนมหวานมีให้เลือกหลากหลายชนิดเช่นขนมไทยช็อกโกแลตเบเกอรี่ และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมผู้บริโภคสามารถเลือกบริโภคขนมหวานชนิดอื่นๆทดแทนได้ครับสองนะครับผมจำนวนของผู้ประกอบผู้ประกอบการร้านขนมหวานมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเนื่องจากเป็นธุรกิจที่ใช้เงินทุน ไม่มากสามารถเริ่มต้นธุรกิจโดยหาแหล่งฝึกฝนทักษะได้จากหลายแหล่งข้อมูลหรือโรงเรียนการสอนทำอาหารนะครับ สาม ทำเลที่ตั้งร้านขนมหวานที่ดีเป็นสิ่งที่หายากเนื่องจาก หากเป็นทำเลที่มีผู้คนมาใช้บริการมากจะมีค่าเช่าหรือ ราคาที่ดินที่สูง หรือหากเป็นทำเลที่มี ราคาค่าเช่าที่ต่ำจะมีคนสัญจรไปมาน้อยหรือไม่มีพื้นที่จอดรถ ให้กับลูกค้าที่เพียงพอนะครับ สี่นะครับแรงงาน ประเภทธุรกิจร้านอาหารมีอัตราการเข้าออกของพนักงานสูงทางร้านจึงต้องวางแผนการรับสมัครงานและดูแลสวัสดิการพนักงานให้ แข่งขันกับร้านอาหารร้านอื่นนะครับ
ห้า แผนบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง ข้อมูลธุรกิจ ชื่อธุรกิจ เชงซิมอี ที่อยู่ที่ตั้งกิจการ สวนหลวงสแควร์ ซอยจุฬา ห้า เลขที่ หกเจ็ดหนึ่ง ถนนบรรทัดทอง แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศู ศูนย์สามสามศูนย์ รูปแบบการดำเนินการของธุรกิจเป็นธุรกิจครอบครัว คือเป็นธุรกิจที่มีหุ้นส่วนเป็นสมาชิกในครอบครัวมากกว่าครึ่งของธุรกิจเป็นเจ้าของ หรืออธิบายอีกแบบว่าเป็นธุรกิจที่มีการสืบทอดการบริหารมาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน สืบทอดการบริหารต่อเป็นคนในครอบครัว ระยะเวลาดำเนินการที่ผ่านมานานกว่า หกสิบ ปี ห้าจุดสอง รายนามคณะกรรมการการบริหาร หนึ่ง กิติรัตน์จินดามณี เป็นผู้ก่อตั้งและบรรณาธิการสถาบันพัฒนาและส่งเสริมผู้ประกอบการ สอง คนในครอบครัวเป็นผู้บริหาร คนละสาขา ห้าจุดสาม อำนาจการลงนามผูกพันบริษัทของกรรมการ คนในครอบครัวมีอำนาจร่วมกัน ห้าจุดสี่ รายชื่อผู้ถือหุ้น หุ้นส่วนและสัดส่วนการถือครอง คนในครอบครัวช่วยกันดูแลและบริหารจะเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกัน ห้าจุดห้า แผนผังองค์กร เนื่องจากธุรกิจร้านเซ็งซิมอี้ ไม่ได้ก่อตั้งเป็นบริษัท เพราะเป็นธุรกิจครอบครัว สืบทอดการบริหารมาเป็นรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นคนในครอบครัวจะช่วยกันดำเนินการและบริหาร ห้าจุดหก หน้าที่ความรับผิดชอบและคุณสมบัติของบุคลากรหลัก เนื่องจากเป็นธุรกิจครอบครัว คนในครอบครัวจะช่วยกันบริหารและจัดการกับธุรกิจ โดยมีหลายสาขาและให้คนในครอบครัวไปดูแลคนละสาขา รายได้และผลกำไรที่แน่นอน ห้าจุดเจ็ด วิสัยทัศน์ มีเป้าหมายและความคิดว่าจะพัฒนาธุรกิจร้านเซ็งซิมอี้ให้มีขนมหวานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น มีคุณภาพขึ้นมากกว่าเดิม และจะเพิ่มสาขาให้มีในทุกๆจังหวัด เพื่อให้ร้านเซ็งซิมอี้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เพื่อเพิ่มยอดขาย ห้าจุดแปด พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาสินค้าให้ดูดี น่ากินมากกว่าเดิม โดยมีการคิดเมนูใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา สอง ดูแลคุณภาพสินค้าให้มากขึ้น โดยเพิ่มกระบวนการตรวจเช็คสินค้า ห้าจุดเก้า เป้าหมายทางธุรกิจ เป้าหมายระยะสั้น คาดว่าจะขยายสาขาเพิ่มอีก อีก และสร้างยอดขายให้ได้มากกว่าเดิม
หก แผนการตลาด หกจุดหนึ่ง เป้าหมายทางการตลาด ร้านขนมหวานเชงซิมอี้เป็นร้านที่เปิดมานานจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ เป็นธุรกิจครอบครัวที่ช่วยกันทำขาย ตอนแรกเริ่มเป็นเพียงร้านเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้ต่อยอดขยายจนเอ่อเพิ่มสาขาขึ้นเรื่อยๆ ในอีกส่วนที่เป็นการเพิ่มยอดขายหรือว่าเป้าหมายทางการตลาดนะคะ คือการออกรับงานนอกสถานที่ค่ะ เพื่อเป็นการเอ่อได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ หกจุดสอง กำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ เหมาะกับคนที่ชอบทานขนมหวานนะคะ อีกทั้งยังได้ประโยชน์จากเอ่อสรรพคุณต่างๆในด้านสุขภาพนะคะ ที่เราได้คัดสรรแล้วก็ใส่วัตถุดิบลงไปค่ะ หกจุดสาม นะคะ กลยุทธ์ทางตลาดนะคะ หกจุดสามจุดหนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ มีความคิดในการจัดทำเมนูที่แปลกใหม่ นำเอาวัตถุดิบที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าสามารถทานกับขนมหวานได้นะคะ มาใส่ในเมนูอย่างเช่นเห็ดหูหนูขาวนั่นเองนะคะทำให้เป็นการสร้างความแตกต่างให้แก่ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจให้แก่ลูกค้า หกจุดสามจุดสอง นะคะ ด้านราคา ราคามาตรฐานนะคะ ใส่ หนึ่งถึงสาม อย่างเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะอยู่แต่เครื่องแต่ละชนิดนะคะ ที่เราเลือกใส่ราคาก็จะกำหนดตาม ชนิดของเครื่องที่เราเลือกใส่นะคะ แต่สำหรับใครที่แบบมาเป็นกลุ่มใหญ่หรือว่าคิดเมนูไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางร้านก็จะมีจัดเป็นเซต สิบสอง เซตให้แก่ลูกค้าได้เลือกรับประทานค่ะ หกจุดสามจุดสาม นะคะ ช่องทางการจัดจำหน่าย จะมีการเป็นจะมีการจัดจำหน่ายหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีส่ง Delivery และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ค่ะ
หกจุดสามจุดสี่ กลยุทธ์ส่งเสริมการตลาด หนึ่ง การโฆษณา เป็นรูปแบบการเสนอขายสินค้าหรือบริการ โดยการใช้สื่อที่สามารถสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารแก่ลูกค้า ซึ่งในปัจจุบันมีการโฆษณาในรูปแบบออนไลน์ที่มีค่าใช้ จ่ายต่ำกว่าการโฆษณาช่องทางเดิม สอง การขายโดยใช้พนักงานขาย เป็นการติดต่อสื่อสารทางตรงแบบเผชิญหน้าระหว่างผู้ขายและลูกค้าที่คาดหวัง การขายโดยใช้พนักงานขาย ถือเป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองทาง ถือเป็นช่องทางที่มีโอกาสในการใช้ข้อมูลและ จูงใจลูกค้าได้มากกว่าวิธีอื่น โดยเฉพาะพนักงานขายที่ผ่านการฝึกฝนและมีประสบการณ์ในการขายมาอย่างช่ำชอง สาม การเพิ่มขนาดของสินค้า เป็นวิธีการส่งเสริมการขายที่จูงใจผู้ซื้อที่ได้ผลดีวิธีหนึ่ง วิธีนี้แทนที่จะเป็นการลดราคาให้กับลูกค้า แต่เป็นการเพิ่มปริมาณของสินค้าในบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษ สี่ การใช้คูปองเป็นกลยุทธ์ในการส่งเสริมการขายที่ที่นิยมใช้วิธีหนึ่ง เพราะวิธีนี้ลูกค้าที่ได้รับคูปองถือว่าเป็นการให้ส่วนลดอย่างหนึ่ง โดยสามารถนำคูปองที่ได้รับไปแลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษ วิธีนี้จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการซื้อสินค้ามากขึ้นค่ะ หกจุดสามจุดห้า กิจกรรมหรือการดำเนินการทางการตลาด เราจะสร้างเพจของทางร้านขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรม โดยแชร์หรือถ่ายภาพกับสินค้าหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ เมื่อมารับประทาน ที่ร้านทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ เช่น ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแถมเมนูทางร้านที่เตรียมไว้ให้หนึ่งเมนูค่ะ
เจ็ด แผนการแฟรนไชส์ เจ็ดจุดหนึ่ง รูปแบบแฟรนไชส์ ร้านเช็งซิมอี้เป็นธุรกิจร้านน้ำแข็งไสที่มีส่วนผสมให้เลือก ห้าสิบถึงหกสิบ อย่าง โดยมีจุดเด่นคือใช้พืชสมุนไพรหลากหลายชนิดในการนำมาทำเป็นขนมหวาน และสมุนไพรแต่ละชนิดล้วนแต่มีคุณประโยชน์ ดูแลร่างกายทั้งสิ้น เช่น แปะก๊วย ใบบัวบก เป็นต้น เป็นร้านขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพ เจ็ดจุดสอง หลักการพิจารณาคัดเลือกแฟรนไชส์ คุณสมบัติของผู้ลงทุน หนึ่ง มีใจรักในการขายรวมถึงมีการบริการที่ดี สอง เป็นคนมีความมุ่งมั่นพร้อมพัฒนาตนเอง สาม มีความพร้อมด้านการลงทุน เจ็ดจุดสาม สิ่งที่แฟรนไชส์ซีจะได้รับ ลงทุน สองหมื่นห้าพัน บาท จะได้รับอุปกรณ์ตกแต่งร้าน ป้ายชื่อร้านต่างๆ รายการเมนูต่างๆ ท็อปปิ้ง ซอส วัตถุดิบทุกอย่าง อุปกรณ์ครบเซตสามารถเปิดร้านได้เลย รวมถึงคู่มือสูตรในการประกอบกิจการ เจ็ดจุดสี่ สัญญาและเงื่อนไขแฟรนไชส์ รายละเอียดสัญญานะคะ ค่าแฟรนไชส์ สองหมื่นห้าพัน บาท สัญญาตลอดชีพ หาทำเลเอง เงื่อนไขคือ หนึ่ง ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์จะต้องเข้าอบรมเรียนรู้วิธีการต่างๆ ต้องมาสัมผัสธุรกิจอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ สอง วัตถุดิบเมนูต่างๆ ต้องเป็นเมนูต้นตำรับของทางร้านต้นฉบับส่งให้ร้านแฟรนไชส์เท่านั้น สาม สูตรต่างๆ หรือเมนูใหม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากหน้าร้านหลัก หรือแฟรนไชส์ซอร์ เพื่อความเป็นมาตรฐานภายใต้รูปแบบธุรกิจเดียวกัน เจ็ดจุดห้า เงื่อนไขการบอกเลิกสัญญา หนึ่ง เมื่อแฟรนไชส์ทำผิดเงื่อนไขต่างๆ เช่น หาวัตถุดิบจากท้องตลาดเอง
แปด แผนการเงิน ประมาณการแผนการตลาดใน หนึ่ง ปี เนื่องจากธุรกิจเป็นธุรกิจที่เป็นที่นิยมบนท้องตลาด เพราะสามารถทานได้ตลอดเวลาที่ต้องการ คาดว่าระยะเวลาคืนทุนน่าจะคืนทุนได้ภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน เป้าหมายใน หนึ่ง ปียอดขายต้องทะลุ สาม ล้านบาท เก้า แผนฉุกเฉิน หนึ่ง แผนฉุกเฉินด้านการผลิต ถ้าวัตถุดิบหมดและในกรณีที่แฟรนไชซอร์ไม่สามารถส่งมาได้ทัน สามารถรับวัตถุดิบจากสาขาใกล้เคียงได้ มีการหาเงินทุนสำรองไว้เพื่อกรณีฉุกเฉิน